กราบทักทายสบายดีลุงป้าน้าอา FC มาทุกคนเนาะพี่น้อง
ทุกคนเด้อพี่น้อง
สบายดีลุงป้าน้าอา
สิไป มื้อนี้ว่าสิไปสระ หากบ่ได้สระพี่น้อง สิซ่อน จอนเพิ่นว่าสิซ่อน มาเบิ่งฝีมือเพิ่นซ่อนเนาะพี่น้องเนาะ มื้อหน้าเพิ่นสิสระเพิ่นว่า มื้อนี้มันสิค่ำแล้ว ฝนก็อยากตกแล้ว ลงเม็ดแล้วพี่น้อง ไปติดตามกันพี่น้องไป ว่าจอนเพิ่นสิซ่อนได้หลายหรือน้อย ไป
ได้แต่หอย
เบิ่งกว่ามันยุ่มยับยุ่มยับอยู่ ปลาซิวอยู่ในหั่นนะ เขา ข้อยว่าเขาบ่ได้สระ มันต่อกันอยู่วังตัวนี้ ลมพี่น้องเอ้ย คือฝนสิตก เอ้ย มา เขี่ยมึงด้วยล่ะ ในแถวสลาม ระวังเหยียบแก้วเด้อแก้ว โอ้ย พากันทุบอีก ทุบแก้วนี่อันตรายแล้ว ลงมาหาปูปลา เขี่ยเอาเสียมมาเขี่ย เขี่ย ปลาลี่แถวนี้แหละ บางเทื่อก็อยู่ในฮูจอนเนาะ เนาะ ลิบกับฮูครับ ปลาซิวหั่นแหละ เอา ได้บ่ โอ้ บางเทื่อก็เข้าหอยตีนมาแล้วเนาะ
ใส่จะบ่ตัวเว้า เห็นปลาดุกอีกแล้ว
อยู่ลุ่มพู้นจนถึงเบ็ดยังปลาซิวหั้นยังลอยอยู่ ถืกแล้วตัวได้ตัวหนึ่งสองตัวบ่ กินเซย
ปลาดุกนะ
เออ เอาเขียดใส่บ่คืน
ได้บ่ละ
นี่บ่ละ
ย่านงูปลาเขาเล่นเลย
เออ ย่านงูปลา
งูบ่
พอ
เขาเอาบ่ย่าน
ข่อยก็ย่านแต่แก้วนี่แหละ ข่อยย่านแต่แก้วบาดตีนบาดมือซุมเจ้า จักบาดไปแล้วบาดคนอื่นนำ แก้วเด้อแจ่มเด้อ ไผทุบแล้วบอกพ่อเด้อ คันสระได้หลายกว่าครับ อันนี้เป็นให้ลูกๆเพิ่นมาเสาะมาสระเนาะ ลูกๆสิไวกว่า ฮู้ว่าสิมาสระแหละ เขาแล่นมาก่อน
มันต้องมีแหละแม่มัน
ก็มีแหละ ลูกมันยุบๆอยู่ ไปปะ
ต้ม มันอยู่ในต้ม
ปลาดุกมันเราเก่งแท้ อ่ะ โอเคนะเนาะ อ่ะ เดี๋ยวรีวิวมาเบิ่งอีกพี่น้อง
เดี๋ยวได้ตกเลย
ฮะ
ปลา
ปลาบ่ โอเค
ไป
โอเค
โอ้
ปลาค่อพี่น้อง
ได้เสย
โอ้ย ได้พี่น้องเอ้ย ได้ปลาค่อพี่น้องเอ้ย
เก่งนะจอน
เด้ ปลาค่อพี่น้องเอ้ย มาดิ หอยก็ได้ โอ้ กะปูพี่น้องเอ้ย โอ้ กะปูแม่ ตัวแม่ซ้ำพี่น้อง
จับยังให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งในปลา
นี่ปลาพี่น้อง โอ้
สองมือเลย
ได้ปลา
ไปเลย นี่ เอา
จะเต้นกลับคืนปะ
เด้ตีไงจอน เด้ เด้ เด้
แม่น แม่นยัง ปลาดุก ปลาดุก ปลาดุก
พี่น้อง
เอียนบ่เฮ้ย
ฮะ
เอียนบ่วะ เอียนเด้
ได้เข้าเลย บ่แม่น
เข้าแล้วบ่
ใครละเอียน
มีหยังก็
เฮ้ย อนาคอนดา
งูบ่
อนาคอนดา
งูบ่
ตอนบ่ย่านนะ
เออ ได้ปลาค่อตัวหนึ่ง เออเนาะ ปลาดุกอยู่ไสวะ ปล่อยมัน ปล่อยมัน ไป มันไปธรรมชาติมัน ปล่อยมัน
คือปลาบ่พอนี่นะ
ปลาบ่ย่าน
เดี๋ยวลูกเอา
งูเป็นหยังล่ะ
ย่างบ่ปลาดุกอยู่เนาะ
งูปลาบ่ปลา หรือว่าลูกปลาค่อก็แวกน้อยๆ เนาะ
แดงๆ บ่
เออ สีแดงๆ
มันเป็นอะไร ลูกปลาดุกมันกระต่างกันวะ
โอ้ย อย่าลูกปลาค่อแล้วไปเบิ่งดูหาเบิ่ง
ขอจงพ่อเขาบักทียังดัน
ปลาค่อ ปลาค่อทางนี้เนาะ ปลาค่อเลี้ยง ตัวแม่เนาะ ตัวผู้เลยไง ตัวเถิกเนาะ อาจารย์ ไปเบิ่งดูหาเจ้าว่า แม่นแหละ ตัวแม่เก่งแต่ตัวแม่เนาะ เนาะ
ตัวแม่
ตัวแม่แล้ว
ขี้ตม
เจ้าลูบบ่ทันได้หมดเด้อจอน เจ้าบ่ทันได้มือเขาล้นหมดเด้
บ่มีงูบ่วะ
ฮะ
มี เขาจังย่านเนาะ
โอ้ย
เขาหารำถิ่มแล้วเขาก็
งมเบิ่งนะ เจ้างมเบิ่งมันซูนมือเจ้าจึงจะฮู้ เขาเขี่ยเลยนะ เขาบ่ฮู้นะ มือลูบไปลูบมาเนี่ย
อ้าว ค่อยงมเลย
ลางเทื่อ ลางเทื่ออันมีสองโตคู่กัน ลางเทื่อปลาดุกอะไรก็มี
โอ้ย อยู่น้องนะพวกเขาอยาก โอ้ย อยากได้แห่เนาะ อยากได้แห่เด้ เมื่อบ้านมีเขา
ลองเอามือลูบไปลูบมาเบิ่งก่อน บ่กะ บ่ซูนมือแสงมัน
อยากได้แห่ได้ตึก ม่วนเด้ คันได้แห่ตึกปลา
ลูบไปทางนั้นอีก โอเค
ไปนี่ก่อน เบิดแล้ว ตัวเดียวนี่
โอเค ไป พอถือกัน โอเค ไปต่อพี่น้อง ทางหน้าไปเลย
ก่อนกลับ เอากลับ ไม่ใช่ หมดแล้ว บ่หลาย น้ำบ่หลาย น้ำน้อย
ถือว่า
ไปใส่ปลากินนี่ ไปเลย กระปู หอย เขียดไปแอดอันพี่น้อง
ปล่อยไประบาดปลาตัวนั้น
ตัวใดปล่อยจักใส่ปะ
ยัง
พี่ พี่อยู่ในพี่
อ๋อ ได้เสือมีบ่กุ้ง
เด้กุ้งกะแมง
บ่หลายปานใดเนาะ
บ่หลายแล้ว น้ำน้อยเดียว
เออ ไปต่อเนาะ
ลูก ลูกใหญ่
ไปต่อเนาะ ไปต่อ หมอนี่เปลี่ยนใจเลย สอนก็พอ เพิ่นว่ามื้อนี้
ซื้อน้อย ซื้อน้อย
เบิ่งอันนี้ก็คือฝนจะตกอีก สำก้อยซื่อเพิ่นว่า สอนเอาก็เหลือๆ มาลองเบิ่งพี่น้อง
สิมีหยังได้เนาะ ถือเนาะ พี่น้อง สิมีปลาอยู่บ่ว่า โอ้
ใส่เบิ่ง โอ้ บ่ธรรมดา ฝีมืออาจารย์
ว่าจะมี
ເດ້ກະປູຕົວນັ້ນ ຄືບໍ່ຈົກໃຫ້ນີ້ ຄືບໍ່ຂຸດນີ້.
ຕົວໃດ?
ເດ້ທາງຫຼັງໃນສອກເຈົ້າ ພີ້ ພີ້ ສອກເບິ່ງ ເດ້ຫູ ເອີຍ ມັນກະປູນະ
ນ້ອຍ ຢາກໄດ້ຕົວໃຫຍ່ໆ.
ໄປ ໂອເຄ ໄປຕໍ່. ອັນສະນີ້ເສຍເມື່ອຍອີກແມ່ນບໍ່? ອັນນີ້ເຮົາສອດເນາະ ໃຄແນ່ນບໍ່? ກໍເກືອບສ່ຳສະເນາະ. ໄປ ໄປຕໍ່ອີກ ໄປເລາະເມືອແລ້ວນີ້.
ໄປນະ ໄປເບິ່ງມັນຈະເວົ້າກັນນະ.
ປາດຸກມັນລີກແກະ ນີ້ຫູນີ້. ນີ້ຫອຍຈ້ະ ຫອຍພີ່ນ້ອງ ໄດ້ເຮືອນແລ້ວນີ້ ເຂົາຄົວຫອຍນີ້ແຖວແບບນີ້ເຫລອ? ຫອຍ ຫອຍແດງ ມີຫຼາຍເນາະ ນີ້ແຖວນີ້ແລ້ວປູປາ ແຈັກ ແຈັກ ຫອຍໃນນີ້ເພີໆ ມີຫອຍກີ້ກັບຍັງ ໄດ້ສາມໜ່ວຍ ດຽວກະປູ ກະປູຈັງ ໂອ້ ຕາຍແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຊບ. ເອົາຕົວນີ້ກໍໄດ້ເນາະ ແຈ່ມ ປາເຮົາເອົາບໍ່ໄດ້ ສູ້ອາຈອນບໍ່ໄດ້ ເຮົາກໍຊິເອົາກະປູຫອຍນີ້ແຫຼະ ໂຕນໄປບໍ່ເປັນ ໂຕນໄປຊ້າໆ.
ເອົາພີ່ນ້ອງ
ມາຈັບປູຈັບປາເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
ຕ້ອງເຂົ້າໄປໃກ້ໆ ເບິ່ງນຳ ປາຫຍັງ
ປາຂາວ
ເດ້ ເດ້ ຫັ້ນເດ້
ອັນຊ້າຍຈະໄດ້ຫຼາຍກວ່າຫັ້ນ.
ໂອ້ ໄປເລີຍ ໄປເນາະ. ລ້າງໄປເນາະ ຫອຍ ຫອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄດ້ຫອຍນຳ
ຫົວເອົາໄດ້ ຫອຍຂີ້
ຫອຍຊິດີ. ເອົາເບິ່ງ ແມ່ສອນຕໍ່ ເຮົາບໍ່ໄດ້ເບິ່ງລົງລຸ່ມນະ ກົ້ນໂຕ່ງເຮົານະ ເກາະ
ກົ້ນໂຕ່ງນະ.
ເອີ ສະລັນໄປສະລັນມາ ທອດໄປທອດມາ ມັນກະເຈັບຫົວອີກ ມັນ
<laughs>
ນີ້ເວລາຊ່ອນປາຕ້ອງຊ່ອນແບບນີ້ ມັນມີປາຫຼາຍມັນຖືກ ໂອເຄ ເພາະວ່າແມ່ນະເຄີຍຫາກິນແຕ່ນ້ອຍ ຊ່ອນປາຢູ່ຊີບໍ່ ຢູ່ຫ້ວຍບໍ່ ຢູ່ບ້ານ ບ້ານແມ່ ຢູ່ແບບໃດ ແຕ່ທີ່ຊ່ອນປາຊິວ ກົງ ຂາວ
ຈະມາໄດ້ປາຊິວລົງເພິ່ນກໍ
ໂອ້ ມັນມ່ນຂະບຸນແຫຼະ ມັນໄປນະ.
ຈອນເພິ່ນກໍທຳການນັ້ນແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງ ທຳການສອນແຫຼະ ບັນເລງເພງສອນ. ບໍ່ສະກໍໄດ້ເພິ່ນວ່າ ສອນກັນເຫຼືອໆ ສ່ຳເອາະ ສ່ຳກ້ອຍເລັກໆນ້ອຍໆ ເພິ່ນວ່າໄດ້. ມາຕິດຕາມນຳກັນເບິ່ງພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າຂະໜາດຢູ່ເຊເພິ່ນຍັງສອນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ນ້ຳເຊເພິ່ນຍັງສອນ.
ໂອ້ ປາຂໍຢູ່ພຸ້ນ ເອົາບໍ່ໄດ້ດອກ ນ້ຳຫຼາຍ.
ມື້ໜ້າມາກຊິນ້ຳນ້ອຍເນາະ ເພາະຜູ້ດຽວເພິ່ນເປັນເດ້ພີ່ນ້ອງ. ອາອຶ່ງກະພໍໄດ້ແຕ່ເປັນມືກ້ອງໃຫ້ ສອນບໍ່ເປັນພີ່ນ້ອງ. ຖ້າແບບສອນສອງຄົນລະຊິໄດ້ຢູ່.
ຄັນໃຫຍ່ໆຊິໄດ້ຢູ່ດອກ.
ມັນກໍຊິລິບເຂົ້າຖ້ຳນີ້ແຫຼະນີ້ເນາະ.
ນີ້ຫັ້ນແຫຼະປາ.
ກໍສອນເຂົ້າໄປເລີຍຈ້ະ ດຽວມັນອອກມາຕິ.
ມັນເລິກຢູ່ໃນ.
ຖືກຢູ່ບໍ່ ຊົງຢູ່ບໍ່?
ຫອຍ
ໄດ້ຫອຍໄດ້ຫຍັງ?
ຫອຍກະຕ່າຍ.
ເດ້ ຜູ້ທາງແຈຜູ້ເດ້ ເດ້ ອັນນີ້ນີ້ຫຍັງເດ້ ນີ້ຈະປີ້ນອອກຫຍັງ ອັນ ມັນລິບ
ເປັນລົງເລີຍ.
ໂອ້ຍ ປາແລ້ວຢູ່ນະ.
ເດ້ ກົງ
ເຂົ້າໂຕ່ງ ອ້າວ ໄປປີ້ນຖິ້ມ <laughs> ເອົາ ມັນເປັນໂຕ່ງນັ້ນບໍ່ເຊື່ອ. ມີແຕ່ວ່າບໍ່ຖືກ.
ກົງມາເດ້ ກົງຂາວ.
ເອົາຊ້ອນໄມ້ມັນເປັນຫຍັງ ລິບ
ນ້ຳລາຍກັນຖືກ.
ປາຢູ່ເທິງມັນກໍລິບຂຶ້ນເທິງອີກບັດນີ້. ຖືກໄດ້ມາກິນໃຫ້ເຈົ້າກັນຖືກ. ໂອເຄ ເອົາ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍອາອຶ່ງ ອາອຶ່ງ Family ກໍທາງອາຈອນກໍຊິໄດ້ລາພີ່ລານ້ອງໄປສ່ຳນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ໜາວແລ້ວ ໂອ້ ມາອີກແລ້ວ ເປັນ
ລາພີ່ລານ້ອງກ່ອນ.
ລາພີ່ລານ້ອງ
ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ເຮັດກິນກ່ອນພີ່ນ້ອງ ອາດຊິບໍ່ໄດ້ຣີວິວໃຫ້ເບິ່ງ ເພາະວ່າຝົນຕົກພີ່ນ້ອງເອີຍ ຟ້າກໍຮ້ອງແດ່. ເອົາໄວ້ໂອກາດໜ້າຈັ່ງຄ່ອຍມີຄລິບໃໝ່ໆດີໆໃຫ້ພີ່ນ້ອງໄດ້ເບິ່ງອີກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍລາພີ່ລານ້ອງໄປສ່ຳນີ້ ຝາກກົດໄລກົດຕິດຕາມແດ່ເດີພີ່ນ້ອງ. ສະບາຍດີ. ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ.